ครับ แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งเนี่ยโหดมาก คล้ายจะเป็นตัวที่ถ้าไอ้พวกไหนที่มันฝังโปรแกรมในห้องผมนะ่ะ ที่ตึกพงทาวเวอร์ อินธรรมระ 29 ที่ห้อง 207 นะ ที่มีไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มมันจะนอนอยู่บนที่นอนผม ผมยืนอยู่ แล้วก็มีการปั่นใส่ระบบเสียงครับ มีการปั่นใส่ระบบเสียงใส่ปมใส่อารมณ์ ว่าผู้ตายศพที่หนึ่งนะฮะ ว่าผมนั้นเหมือนมีการปั่น ผมอยู่ในตัวภายใน คือคล้ายมีการปั่นปมและอารมณ์ในของไอ้ตั้มที่มันอาละวาดออกจากห้อง 207 เป็นการใช้ปมใช้อารมณ์ ว่าผมหลายใจผมเจ้าชู้ครับ ไม่รู้ไปเอาคำมาจากไหน ปั่นใส่ปมใส่อารมณ์ ว่าผมนั้นมีใจให้กับนายโยธินนิลาพันธ์ผู้ตายซึ่งผู้ตายนั้นเป็นศพที่หนึ่ง ว่าผมหลายใจถ้าไม่เชื่อ ก็ให้ผมเนี่ยทักหานายโยธินนิลาพันธ์เข้ามามีเพศสัมพันธ์ร่วมกัน3คนสิ ว่าผมนั้นเจ้าชู้หลายใจ <coughs> ว่าผมมีเด็กนั้นมีเพศสัมพันธ์คนเดียวว่ามีเด็กกินคนเดียวอย่างนั้นอย่างนี้ครับ คล้ายกันปั่นใส่ปมใส่อารมณ์ ว่าผมโกหกกระล่อนป้อนปิ้น ตัวนี้แรงมากปมอารมณ์การฆ่าคนอยู่ในเขตถวายความปลอดภัยฆ่ามาก แล้วก็ชอบใส่ตัวในตัวคน มีเพศสัมพันธ์กับผมลีลาการเอากันเนี่ยได้ทุกลีลา รสชาติอรรถรสชาติเนี่ยเยอะมาก เข้าในตัวคนแล้วเลียเลียดากผมอย่างเงี้ยเลียแบบว่าเหมือนกินไอติม ปมอารมณ์โรคจิตมากครับ ผมก็ว่าตัวอะไรแต่ผมอยู่ภายในครับ หลังจากนั้นเหมือนกันใส่ปมอารมณ์ ว่านายโยธินมีการปั่น ว่านายโยธินนิลาพันธ์อย่างนั้นอย่างนี้ปั่นเหมือนให้เข้าใจผิดกัน ว่าผมหลายใจ จนไอ้นั่นโดนระบบเข้า หลังจากนั้นอาละวาดครับ อาละวาดออกจากห้องตึกพงทาวเวอร์ ประมาณเวลาตี 2ผมว่าตัวอะไรวะ อาละวาดออกจากห้อง หลังจากนั้นมีการเปลี่ยนระบบ ไม่นานมันโทรให้แม่มันมารับที่ตึกพงทาวเวอร์นะครับ มันเป็นเหมือนเป็นโปรแกรมปมและอารมณ์บางอย่างนะฮะ ตอนที่ผมได้ยินผมก็ได้ยินที่ห้องนั้นนะ ที่ตึกพงที่เจ้าของตึกพงทาวเวอร์ว่าคนดูแลตึกพงทาวเวอร์ว่าห้องผมมีการฝังกล้อง ที่คนที่นั่งอยู่บนโซฟาฝังกล้องประจานผมที่ตึกพงทาวเวอร์นะครับ น่าแปลกครับว่ามันคืออะไรนะ แต่ผมได้ยิน ผมมีเพื่อนที่หลอนยาฆ่าคนตาย ปาดคอตายมาขอพักอาศัย พอมันหายจากเสียงผมได้ยิน น่าแปลกว่ามันคืออะไร